ครับมาทำบุญนะครับ
เอาจะทำเท่าไหร่ไม่ว่าดอกโยมแต่ถ้าทำสี่สิบบาท
มา กับ ลูกนิมิตครับ
ฉันให้ปฏิทินหนึ่งอันปฏิทินหลวงพ่อยอดจ้า
วัดหนองไผ่ตำบลมะค่าอำเภอโนนไทย โคราชนั่นเองครับ
หลวงพ่อยอดวัดตะคอเนาะเออโชคดีมีชัยเด้
วันนี้วันที่ วันที่สองมกราคมหกแปดครับ ไอ้หกเก้าขอโทษที
อ เอาโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไป ติดแล้วโยมเอ้ยใครอยากได้ปฏิทินฟักเบนมาแต่ไกลโยมเอ้ยรถติดแล้วโยมเอ้ยจ้าหลวงพ่อก็เอ่อ ปฏิทินเอ้ยจ้าเอารถติดแล้วจ้าเอาไปจ้าแจงมาเลยโยมจ้าโยมแม่โยมแม่จ้าโยมแม่มาทางนี้จ้าเออมาทางนี้อ้อมฉันมาก็ได้จ้าไปทางนั้นมันจิตติดเด้อโยมเด้อจ้า ฉันไม่จับตังดอกโยมเลยหลวงพ่อเอ้ยแกมาอยู่กับฉันจ้า เอาแล้วไป สนุกเลยเนาะสร้างโบสถ์ด้วยกันเออฟักแบงมาเทราจารย์จ้า
ก็หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะครับไทยก็ขอขอบคุณขอบใจในไมตรีจิตของท่านชนะบุญ
เออมึงอย่าบอกเขาเลยว่าหลวงพ่อให้จ้า จะทำบุญสิบบาทยี่สิบบาทฉันไม่ว่า
ทำบุญกลับไปแล้ว ก็ช่วยยังเหลืออยู่อีกสองวันสองคืนนะครับ
จ้าเออเชิญ
งานยังเหลืออีกเจ็ดนะครับ เราจะกลับมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันตัดหวายก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ